สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ HelloMinecraft นะวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับเดสก์ท็อปของผมนั่นเอง อ่าวันนี้เราก็จะมาแนะนำเว็บที่ลง mod ง่ายมากเลยนะ ซึ่งมี mod แจกได้ทุกวันอะไรเนี่ยไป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 นะก็ซึ่งมี mod แจกทุกวันเลยนะครับเราเป็นอะไรที่ลงง่ายมากเลยนะเราก็จะมาถึงวิธีการลงกันเลย อ่า เข้าที่ Google Chrome ครับ skydaz dot com ครับนี่ครับ skydaz dot com นะครับ อ่าครับนี่ครับ skydaz dot com ครับ skydaz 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 นะ skydaz อะไร ไปเลยกันดีกว่าว่ามันมี mod อะไรบ้างครับ ตอนนี้มันก็มี mod Forest ครับแล้วนะครับอ่าครับ มีทุกวันนะครับมีแจกมาเรื่อยๆนะครับ มีทุก mod มี Smart Moving มีอะไรเราก็สามารถเข้าไปดูโฟลเดอร์ได้นะครับ นะครับหนึ่งจุดสองจุดสี่นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับอ่า อย่างเช่นเราจะโหลด mod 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 อ่าอย่างเช่นเราจะมาโหลด mod Too Many Item นะฮะเราก็เข้าคลิกเข้าไปนะ นั้นนะครับ หน้าที่ท็อปของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแว่งนะครับแล้วก็มีของดาวน์โหลดนะครับ อ่า คุณลองถ้าสมมติคุณพลาดตรงไหนครับคุณก็ลองไปดาวน์โหลดตัวอื่นดูนะครับแต่สำหรับผม อี เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วโหลด อี เอ็กซ์ อี มาแล้วคุณจะมีลักษณะอย่างนี้ครับ จำไว้นะเวลาเราจะดูดาวน์โหลดทั้งหมดเนี่ยเราต้องคลิก ที่ตัวซ่อมนะแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็อืม นี่ครับลักษณะของ Too Many Item ครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับลักษณะ Too Many Item นะ เราคลิกไป นานไป ไปไป นะฮะ แล้วก็ install mod ทันทีนะครับ ก็คลิกโอเคโอเคไปเลยนะครับ นะฮะก็รอไปเรื่อยๆนะ ขอตัดตอนไปเลยดีกว่าครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ตัดตอนดีกว่า เร่งคลิปครับ ไปกันเลย เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยเมื่อมาถึงตรงนี้ครับแปลว่าเราใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตึบ ตึบแปลว่าเสร็จแล้วครับ ที เอ็ม ไอ Mod Installer นะครับ แล้วมันจะมีชื่อ mod อยู่ข้างหน้านะ แล้วเราก็เข้ามาครับนะครับแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันสวยจริงๆนะฮะ อ่านี่ไงได้แล้วนะ mod นะครับแต่ไอไอ mod พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมโหลดมาจากใน skydaz ตามเคยนะอะไรที่ลงง่ายมากเลยนะฮะก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดโอ้ยเมาล็อกเมาล็อก ก็เข้าไปสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บนี้ได้เลยนะฮะ มันทำอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากกับคลิปนี้นะฮะคงอาจจะจบกันเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวดูเวลาก่อน อ่านะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็สวัสดีครับ คุณเดนเอาแล้วคุณเดนหน่อยคุณเดนคุณเดนคุณเดนเอ้ยโอ้ยสติ๊กกี้ขึ้น